สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ ลำเพลิน Official อีกแล้ว มารอบนี้แล้ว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  มารอบนี้แล้ว
ว่ากันไปแตกปลายผมก็ดี เสือร้ายแล้วเดี๋ยวผมแตกปลายเนี่ย
โอ้โห โรงกษาปณ์ของเราวันนี้นะฮะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของวันนี้นะครับ ยังไม่รวมวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 ได้ยินข่าวว่าอีกประมาณ 500,000 ปาด สูตรใหม่ติ สูตรใหม่อีกแล้วบ่ ชุดจากครูเอเหรอครับ
ใช่
ป๊าด
เอาให้รู้ว่าแมงกะเบื้อมีกี่ตัว
ชุดจาก ป๊าด ป๊าด ชุดนี้มางามแต่บัดนี้
เอาให้รู้ว่าแมงกะเบื้อมีกี่ตัวลูก
ชุดจากครูเอเลยนะฮะ โอ้ย ครับ ให้ลาไปไหว้พระพี่น้อง ให้น้องไปไหว้พระนะครับพี่น้องครับ
บอกว่าให้ใส่น้อยกว่านี้
วันนี้มาในธีมอะไรครับ
หยุม
ฮะ
หยุม
ธีมหยุม รู้สึกว่าจะหยุมหลายวันแล้วนะ
วันนี้หยุมอย่างเดียว
แมงกะเบื้อเบิดไป
แมงกะเบื้อบ่เบิด เจ้าสิเอาบ่
อ๋อ
ดอกหนึ่งบ่
บ่ เอามาติดใส่ผมนาง แม่บ่ได้ติดใส่ตัวหนาบ่เอา
บ่ อย่าแมงกะเบื้อให้เราเถาะ เดี๋ยวรถหกล้อจะพาบิน
บ่แม่น แมงกะเบื้อ แมงอันหนึ่งแม่ ไอ้ที่ว่าตัวดำๆ น่ะแม่
แมงคามบ่
บ่แม่น ที่ไปงานศพมันจะมีมันจะเป็นแมงอันนั้นแม่ ตัวใหญ่ๆ คือแมงกะเบื้อนี่แหม แมงหยัง
แมงคาม
แมงหยังบัด
เหมือนผีเสื้อนี่แหละ เป็นผีเสื้อ ผีตัวใหญ่ๆ ดำๆ น่ะแม่ ที่เป็นจุดขาวๆ เหลืองๆ น่ะนะ ว่าบ้านนอกนี่แหละ ไม่รู้เรื่อง
แมงกะบี้ตัวนั้น
ตัวใหญ่ๆ ดำๆ นะ
บ่จากแมงหยังวะ แมงดำๆ ดอก
อ๋อ
แมงชีปลาขาวบ่
อ๋อ แมงคือผีเสื้อนี่แหละ เป็นผีเสื้อนี่ มันจะมีแต่ว่างานศพ งานศพมาน่ะ
โอ้ บ่ค่อยเห็น
นั่นแหละ
นานๆ มันจะมาที
เออ มันจะมีมาด้วยว่า ถ้ามีงานศพปุ๊บมันจะไม่รู้มาจากไหนมาอีก
งงเนาะ อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ อุ๊ย เดี๋ยวไปเบิ่งชุดใหม่อีหล่าครับพี่น้อง เปิดซอแจง มาด ชุดนี้ โอ๊ย ชุดครูทำไมชุดนี้เลิศจัง
สวยมาก
มีของลำเพลินด้วยแล้วก็มีของบอสด้วย
ฮะ
มีของลำเพลินด้วยแล้วก็มีของบอสด้วย
อีกสองชุดอ่ะ โอ้ยลุ้นอีกแล้ว
ก็คือสไตล์เดียวกันหมดเลยนะ เป็นสามคนพ่อลูก
อ๋อ
มีบอส มีลำเพลิน เพราะวันนี้ลำเพลินไม่มาก็เลย
ชุดเซ็ตเหรอ เป็นชุดเซ็ตเหรอ โอ้โห สวยมากเลย ชุดสวยมาก ขนลุก บายบาย ฟ้าสอนขนนก วันนี้ไม่มีลิฟต์นะครับ อุ๋งอิ๋งขึ้นกลางนะฮะ เดี๋ยวให้น้องไปเตรียมตัวทำสมาธิด้านบนนะครับพี่น้องครับ ให้น้องไปเตรียมตัวทำสมาธิด้านบนนะครับ เฮ้ย ซ่อนชุดครับ รู้สึกชุดนี้เป็นชุดที่แบบแปลกกว่าเพื่อนนะครับ แปลกใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณคอสตูมนะครับ ขอบคุณครูเอนะครับ ขอบคุณคอสตูมจากครูเอนะครับ รังสรรค์ชุดนี้มานะครับพี่น้องครับ ถือว่าสวยครับพี่น้อง โอ้ย
มาบ่ทัน
แม่นผู้ชุดเขียวเมื่อวานบ่นี่
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่นติ แล้วไปไสล่ะล่ะ
หายแล้ว
<laughs>
ลาออก
แล้วเมือเฮือนแล้วบ่ แม่นนั่น แม่นในชุดเขียวเมื่อวานบ่
บ่แม่น เขียวเมื่อวานมันลาออกแล้ว
ลาออกแล้วบ่ ไปเลี้ยงงัวแล้วเนาะ
บ่ได้ออกเว้ย บอสว่าเขียวโพด บอสว่าบ่ได้บ่ผ่าน
โอ้ เขียวโพดว่าติ
ทีนี้มันเขียวเพิ่นก็เลย
เออ
ฝาดนะ
มื้อนี้ก็เลยได้ใส่ชุดม่วงเนาะ
สีม่วง
อุ้ย คักกว่าเขียวอีกฮะมึงเอ้ย
ว่ายังว่าสิมาขอแค่เอิ้นหาอีเขียวคักๆ ได้บ่
เบิ่ง ทั้งพี่กะเล็งมาแล้วอยู่นี่พี่น้อง โอ้โห ลุ้นมากเลยนะครับ ลุ้นอีกแล้ววันนี้ ลุ้นไหมเอ่ย ลุ้นไหมเอ่ย วันนี้นะฮะ ทันนะครับ เหลือแต่เขียนชื่อนะครับ ตอนนี้แม่แก้มกำลังเร่งเขียนชื่ออยู่นะครับ ตอนนี้แม่แก้มกำลังเร่งเขียนชื่ออยู่นะครับพี่น้อง นะครับ ทางด้านแม่หน่อยก็บ่แพ้กันพี่น้องครับ โอ้ย ม่วนเด้มื้อนี้ เมื่อวานกีฬา อบต. มื้อนี้กีฬาผู้สูงอายุคือเก่า <laughs> วันนี้เสร็จนะครับ เหลือกำลังลงนามนะครับ กำลังลงนาม ไลฟ์สดยายไลอีกแล้วเหรอวันนี้ ป๊าด จักบาทนี่ของยายไลอีกมื้อนี้ วันนี้มีไลฟ์สดยายไลอีกแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณยายไลครับ ไลฟ์สดยายไลอีกแล้ว
ข้างหลังนี่บ่มีหม่องเยี่ยวติ
ข้างรถหกล้อฝั่งพุ้น ที่กำแพง
ย่างไกลบ่
แม่น ข้างรถ ข้างรถราง ข้างรถราง มันจะมีตรงนั้นให้อยู่ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด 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 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนะครับพี่น้องครับ น้องหญิงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูผู้ชมด้านนอกตอนนี้เลยนะครับพี่น้องครับ ตามมาเลยครับ ป๊าด คนมาหลายนะพี่น้อง คนเยอะมาก คน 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 กิจกรรมป๋าช่วยพาม่วน เกมพาเพลินนะครับ วันนี้ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ที่สักก่อนครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ